แบบฝึกหัด หกจุดแปด นะคะ หาจำนวนที่แทนด้วยช่องว่างนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ยี่สิบห้า เป็นห้านะคะ แสดงว่า ยี่สิบห้า หารด้วยห้านะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้ ยี่สิบ ส่วนด้วย ยี่สิบห้า นะคะ เท่ากับ ยี่สิบ หารห้า ยี่สิบห้า หารห้า นะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ หารห้า เท่ากับ สี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า หารห้า เท่ากับ ห้า นะคะ ดังนั้น จำนวน ที่ แทนด้วย ช่องว่าง คือ สี่ นะคะ ตอบ สี่ นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ หกสิบสาม เป็นเจ็ดนะคะ แสดงว่า หกสิบสาม หารด้วยเก้านะคะ เพราะนั้น สามสิบหก ก็หารด้วยเก้า เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะได้ สามสิบหก ส่วนด้วย หกสิบสาม เท่ากับ สามสิบหก หารด้วยเก้า ส่วนด้วย หกสิบสาม หารด้วยเก้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ เก้า สี่ สามสิบหก นะคะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม นะคะ ดังนั้น จำนวนที่แทนด้วย ช่องว่าง คือ สี่ นะคะ ตอบ สี่ นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เจ็ด เป็น เจ็ดสิบ นะคะ แสดงว่า เจ็ด คูณ สิบ นะคะ สิบห้า ก็จะคูณ สิบ ด้วย เราก็จะได้ เจ็ด ส่วน สิบห้า เท่ากับ เจ็ด คูณ สิบ ส่วนด้วย สิบห้า คูณ สิบ นะคะ ก็จะได้ เจ็ดสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ดังนั้น จำนวน ที่ แทนด้วย ช่องว่างนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ต่อไป เก้า เป็น เจ็ดสิบสอง นะคะ ก็คือ เก้า คูณ แปด นะคะ ห้า ก็จะคูณ แปด ด้วยนะคะ ก็เราก็จะได้ ห้า ส่วน เก้า เท่ากับ ห้า คูณ แปด ส่วนด้วย เก้า คูณ แปด นะคะ ห้า แปด สี่สิบ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ดังนั้น จำนวน ที่ แทนด้วย ช่องว่างนี้นะคะ ก็คือ สี่สิบ นะคะ ตอบ สี่สิบ นะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ สิบสอง เป็น สาม แสดงว่า สิบสอง หารด้วย สี่ นะคะ เพราะฉะนั้น สิบหก ก็หารด้วย สี่ ด้วยนะคะ เราก็จะได้ สิบหก ส่วน สิบสอง เท่ากับ สิบหก หารด้วย สี่ ส่วนด้วย สิบสอง หารด้วย สี่ นะคะ สิบหก หาร สี่ ก็จะเท่ากับ สี่ สิบสอง หาร สี่ ก็เท่ากับ สาม นะคะ ดังนั้น จำนวน ที่ แทนด้วย ช่องว่าง ก็คือ สี่ นะคะ ตอบ สี่ นะคะ ต่อไปข้อที่ หก นะคะ ห้าสิบห้า เป็น ห้า นะคะ แสดงว่า ห้าสิบห้า หารด้วย สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งร้อยสิบ ก็จะหารด้วย สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะได้ ห้าสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อยสิบ เท่ากับ ห้าสิบห้า หารด้วย สิบเอ็ด ส่วนด้วย หนึ่งร้อยสิบ หารด้วย สิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้ ห้า ส่วนด้วย สิบ นะคะ ดังนั้น จำนวน ที่ แทนด้วย ช่องว่าง คือ สิบ นะคะ คำตอบ สิบ นะคะ